ยันม่าสดผ่อนไม่ต้องมีคนค้ำครับใครที่สนใจนะครับอยากจะผ่อนยันม่าอยากจะได้รถฟรีดาวน์นะครับที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าฟรีดาวน์นะครับเอกสารก็จะเยอะหน่อยนะครับคนค้ำ2คนนะครับคนซื้อ1คนพื้นที่ทำกิน30ไร่นะครับบวกขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะครับส่วน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับแค่วางดาว 25% ก็วางดาวประมาณ100,000หรือต่ำกว่าแสนนะครับทุกคันสามารถเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยันม่า39แรงโซลิด26ยันม่า EF 514นะครับ YM 351ส่วน357นะครับเดี๋ยวเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมามือกล้องวิ่งตามมาดูเริ่มต้นตั้งแต่คันแรกครับวันนี้รถสวยๆหลายคันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลำดับที่1030นะครับก่อนเลยนะครับตัวนี้ตัดสดที่ 289,000นะครับตัวนี้ใช้เงินออกรถที่ 97,000 ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับส่งงวดที่ปีละ 71,000นะครับตัวนี้ส่ง3ปีจบนะส่งน้อยนะครับไมล์ชั่วโมง 1,959 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นเนาะ2ชิ้นหน้าหลังนะครับมาอีกหนึ่งคันครับท่อสวยมากคันนี้นะครับส่งได้นานสูงสุด4ปีใช้เงินออกรถ 98,000นะครับส่งที่ปีละ 74,000 งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงาน 3,000 กับ 82 ชั่วโมงงานนะครับถัดมาครับโซลิดลำดับนะครับ1010นะครับตัวนี้ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยตัดสด 199,000 ครับตัวนี้ใช้เงินออกรถไม่ถึงแสนครับวางดาวที่ 94,000 ส่งที่ปีละ 9,600 นะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับไมล์ชั่วโมงการทำงาน747 ชั่วโมงตัวนี้ส่ง7ปีนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ โซลิด26 เหมือนกันสวยๆสีสันเดิมๆนะครับไมล์ชั่วโมงงาน29 ชั่วโมงครับตัวนี้ใช้เงินออกรถที่ ตัดสดที่ 219,000 ใช้เงินออกรถที่ 94,000 นะครับส่งงวดที่ปีละ 24,500 นะครับ 24,500 ตัวนี้ผ่อนนานสูงสุด 5 ปีถัดมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ เป็นยันม่า EF 393T ครับตัวนี้ตัดสดที่ 259,000 นะครับใช้เงินออกรถวางดาวไม่ต้องมีคนค้ำใช้เงินออกรถที่ 98,000 ครับส่ง 6 ปีส่งปีละ 48,000 นะครับตัวนี้ลำดับที่1023นะครับ1043ครับตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถที่ 115,000 ส่ง 7 ปีส่งปีละ 56,000 นะครับชั่วโมงการทำงาน516 ชั่วโมงนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี66ตัดสด 399,000 ตัวนี้รถสวยสุดในร้านนะครับไม่น้อยชั่วโมงน้อยถัดมาครับ EF 5 EF 393T นะครับใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ วางดาวที่ 97,000 นะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับส่งที่ปีละ 39,000 นะครับตัวนี้ส่ง 6 ปีนะครับชั่วโมงการทำงาน 2,371 ชั่วโมงจดทะเบียนปี 65 นะครับสวยๆเลย อะไร ตัดสด 319,000 นะครับคันนี้ตัดสด 319,000 มา EF 514ครับตัวนี้ ตัดสดถูกๆเลยนะครับตัวนี้ 489,000 ผมรวมแถมเปลี่ยนยางหน้าเช็คเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ ตัวนี้ส่งน้อยนะครับ ส่ง 3 ปีจบนะครับ ปี 61 นะครับ วางดาวที่ 96,000นะครับ ส่งงวดย่อยเดือนละ 2,000 ส่งปีละ 47,000นะครับ ใครที่อยากส่งน้อยส่งสบาย EF 514 ครับ ถือว่างบเบาๆนะครับ วางดาวได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะฟรีดาวก็ได้นะครับ ใครอยากฟรีดาวก็ราคาฟรีดาวก็อีกราคาหนึ่งนะครับ เพราะมันจะต้องบวกเพิ่มนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ EF 514 คันนี้ปี 62 ตัดสด 319,000 นะครับ วางดาวที่ 97,000ครับ ส่งงวดที่ปีละ 60,000นะครับ กับ 13 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้งาน 2,112 ชั่วโมง ผ่อน 4 ปีจบนะครับ มา YM 351R นะครับ ตัวนี้ตัดสด 459,000 รถปี 67 ใช้งาน 1 ปีเท่านั้นนะครับ ใช้งาน 1 ปี 1,211 ชั่วโมงการทำงาน ส่ง 7 ปีครับ ตัวนี้นะครับ วางดาวที่ 125,000 นะครับ ส่งปีละ 64,000นะครับ ตัวนี้ส่งปีละ 64,000 อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลัง มาคันสุดท้ายสวยๆลำดับที่ 1111 นะครับ ตัวนี้นะครับ รถปี 67 เช่นกันนะครับ ตัดสดที่ 479,000 นะครับ YM 351R นะ ตัวนี้นะครับ ใช้เงินวางดาวที่ 131,000 นะครับ ตัวนี้ส่งที่ปีละ 68,000นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 849 ชั่วโมงงานนะครับอ่ะใครสนใจตรงนี้เลยครับ ยันม่า สดผ่อนฟรีดาวน์นะครับ หรือว่าวางดาวแบบไม่ต้องมีคนค้ำลูกค้าชอบเงื่อนไขไหน เงื่อนไขอะไร โทรติดต่อสอบถามมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถยื่นเอกสารออนไลน์มัดจำเพียง 3,000 บาทแค่เท่านั้นนะครับ ถ้ายื่นเอกสารแล้วไม่ผ่านนะครับ มัดจำเราคืนให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์ใครสนใจนะครับ มีบริการฟรีจัดส่งนะครับฟรี recheck ให้ทุกคัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกคัน เก็บสีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ใครสนใจภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ว่าแต่อยู่ในประเทศไทยสามารถจัดส่งได้นะครับณัฐแทรกเตอร์ครับรถไม่ดีเราไม่สวยเราไม่ขายนะครับรถสวยๆต้องที่เราครับ จบพร้อมส่งวันนี้ก็เตรียมส่งอีกหนึ่งคันนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมานะครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี 0918611191 ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ